โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกท่านกันเลยมาณที่นี้เลยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับผมไม่ออกสกลินคนเดิมนะครับผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเคล็ดลับการตีลอนะครับผมนะว่าเราจะสามารถตีลอยังไงให้ได้ไวที่สุดนะครับผมนะคือแบบเป็นเคล็ดลับการตีลอที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเอาไปใช้เนี่ยคุณได้ทางด้านของตัว item ของลอแน่ๆนะครับผมนะคือผมจะบอกเลยว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยฆ่าทางด้านของตัวลอง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคตอนนี้ผมเข้ามาอยู่นะตรงนี้ว่าเรียกลอแล้วป่ะจัดการเลยเรียกรอเลย
ไป
โอเคเมื่อเราเรียกรอมาแล้วนะครับผมนะกด Z ปุ๊บเลยนี่ทำยังไงก็ได้ให้เรา stun รอให้ได้นานที่สุดนะครับผมนะ นี่เลยนี่เลยอย่างนี้นะครับผมนะแนะนำว่าให้นำผลที่มันสามารถมี skill CC นะครับผมนะเช่นทางด้านของตัวผลสายฟ้าอย่างนี้ผล ต่างๆที่ว่ามันมี skill CC ที่สามารถทำให้ทางด้านของตัวรอ stun ได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้ผมลืมเปลี่ยนผล <laughs> ใช่นี่เลยนี่
โอกาสที่กลับมา
มานะให้เรา stun รอยังไงก็ได้ stun รอยังไงก็ได้นะครับผมนี่ แป๊บนึงนะ ตียากเอาเรื่องนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินฝีมือหรอกใช่ไหม <laughs> นี่
ตอนแรกเซิร์ฟเวอร์มันก็ lag
เซิร์ฟเวอร์ lag แอบ lag อยู่นะเซิร์ฟเวอร์เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับผมนะสามารถเข้ามาในโรงงานเป็นการ bug เนาะ bug เข้ามาแล้วใช้ทางด้านของตัวผลฟีนิกซ์เข้ามาช่วยทำการ heal ทางด้านของเลือดได้นะครับผมนะใช่และนี่ก็คือเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งนะครับเมื่อเวลาแบบเลือดเราจะหมดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีนะครับผม
แต่อย่างเดียวที่กูไม่มีคือ
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 นี่ โอเคเลือดมันเหลือครึ่งเดียวแล้วเลือดมันเหลือครึ่งเดียวแล้ว เนี่ยแต่ว่าตอนที่ว่ามันว้าไปว้ามาเนี่ยก็จะหายากนิดนึงก็ต้องทำใจเรื่องนี้นะ เอ้าไม่โดน
เฮ้ยใครขึ้นวะ พี่อย่าผลักแต่ผลักขึ้นดิโอ้
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแม่งไปข้างบนเลยเหรอวะ เรามาลงข้างล่างก่อน นี่ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว ตันดู
เฮ้ยใครมาจับคนวะ
เอาไปไหนแล้ววะ อยู่นู่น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 
เดี๋ยวที่นี่
เอาไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อมันถอดกี่ฮะ
ไปตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ไอ้
โดนเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ว่าก็น่าจะโดนอยู่แหละ นี่ระหว่างเพื่อนที่สตันเนี่ยก็สามารถทำ damage ยังไงก็ได้ทำไงได้ให้หนักหน่วงที่สุดทำยังไงก็ได้มันหนักหน่วงที่สุดเอาเลย ใกล้ตายแล้ว เอามันลงมาข้างล่างก่อน ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอาให้ตายเอาตาย เรียบร้อย เห็นไหมแค่นี้เอง3 นาทีกว่าๆคุณก็สามารถฆ่าลอได้แล้วแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของวิธีการฆ่าทางด้านของตัว Trafalgar Law นั่นเองนะครับผมนะถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ผมเอามาบอกและกันนะครับผมนะก็โอเคเพราะว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวกลาไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัพโหลดนั่นเองขอขอบคุณสำหรับ 100,000 subscriber ที่พวกคุณนั้นกดมาให้ผมด้วยนะครับผมขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบายครับผม